เรื่องมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ ช่วงนี้นี่ตั้งแต่เดือนปลายเดือนเมษายนนี่เราก็ออกไปสำรวจนะครับคณะสำรวจก็ประกอบด้วย4สมาคมด้วยกันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรนะครับมาสมทบกับพวกเราเราก็ไปดูภาวะการค้าและการผลิตมันสำปะหลังของฤดูการผลิตปี 59/60 เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะมี31ล้านตันนะครับเที่ยวนี้เราก็ออกมาดูว่าใน31ล้านตันนั้นจะมีใกล้เคียงขนาดไหนที่เราได้ออกไปสำรวจมานะครับ ก็สิ่งที่เราได้ ไปสำรวจเที่ยวนี้นี่เราก็พบว่าเกษตรกรนี่มีความเดือดร้อนค่อนข้างจะมากนะครับเพราะว่า ราคานั้นตกต่ำค่อนข้างจะรุนแรงนะครับในบางท้องที่ที่ ไม่มีโรงแป้งไม่มีลานมันเนี่ยเกษตรกรขายได้แค่บาทกว่าบาท5ตังค์บาทตังค์1บาทก็มีนะครับซึ่งต่ำมากๆต้นทุนเกษตรกรนั้นไร่หนึ่งเนี่ยตกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 5,000 บาท นะครับเพราะฉะนั้นเขา ขุดได้ไร่หนึ่งประมาณ2ตันกว่า3ตันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆนะครับที่เราไป ตั้งแต่ เดือนเมษาเนี่ย บางจังหวัดที่รุนแรงรุนแรงมากๆอย่างเช่นกำแพงเพชรนี่เขาได้ไร่ละ1ตันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกษตรกรนี่เรียกว่า เดือดร้อนมากๆนะครับแล้วก็บางส่วนนี่เขาจะได้ตันกว่านี้เขาก็ไม่ขุดเขาก็ปล่อยข้ามปีไปเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะมีไม่มีรายได้ก็ต้องก็ถามเขาทำอะไรเขาก็บอกเข้ามาในกลุ่มเพื่อจะมาหางานทำนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของกำแพงเพชรส่วนของจังหวัดอื่นๆนั่นที่เราไปเนี่ยก็เจอภาวะ ในส่วนของที่ราคาตกต่ำเนี่ย ที่มีโรงแป้งมีลานมันเนี่ย ก็จะได้ราคาดีหน่อยนะครับก็จะได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณบาท30 บาท 40 สตางค์แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ นะครับก็ สาเหตุที่เกิดมาหลักๆเนี่ยที่ได้คำนวณเขาที่ได้ดูคร่าวๆเนี่ยก็อาจจะมาเนื่องมาจากว่ามันไม่มีการแข่งขันกันระหว่างโรงแป้งกับลานมันนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะว่า ตัวเลขที่เราจับของฤดูที่แล้วเนี่ย มีการใช้ หัวมันผ่านมือผู้ประกอบการทั้งผลิตมันเส้นผลิตแป้ง นะครับเพื่อที่จะไป ใช้ภายในประเทศนะครับใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ใช้ในอุตสาหกรรมเอทานอลเนี่ยทั้งหมด40ล้านตันหัวมันด้วยกันแต่ประเทศไทยเราผลิตได้แค่30ล้านตัน นะครับเพราะฉะนั้น กลไกของตลาดนี่มันไม่ได้ทำงานครบถ้วนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอนนี้เราก็พยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพื่อที่จะไปเสนอรัฐว่าที่ผ่านมา2ปีเนี่ย ความต้องการมันมากกว่าที่กำลังการผลิตของเรานะครับแล้วก็ราคามันถึงตกต่ำขนาดนี้ขนาดไม่มี ใครที่สามารถที่เข้าไปเยียวยาได้นะครับรัฐที่เข้าไปช่วยมีโครงการเข้าไปช่วยเกษตรกร ก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยได้ 100% นะครับเกษตรกรชุดนี้นี่อย่างปีนี้นี่บางคนก็ท้อนะครับก็ไม่ปลูกมัน ในขณะที่ความต้องการมันยังมีอยู่มากกว่า ไอ้ที่เราผลิตได้ครับมันสิ่งที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าพื้นที่ของเรานี่มัน บางแห่งนี่มันปลูกอะไรไม่ได้แต่ปลูกมันได้นะครับแต่ว่าเกษตรกรปลูกมันลงไปแล้วนี่ ก็ขาดทุนนะครับก็เป็นสิ่งที่ลำบากนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นี่นะครับว่า เรา หัวมันที่ผ่านมือผู้ประกอบการของไทยเนี่ยประมาณ40ล้านตันแต่เราผลิตได้ประมาณ30ล้านตันนะครับแล้วก็ ตัวเลขมันก็ต่างกันอยู่ประมาณเกือบ10ล้านตันตัวนี้เนี่ย เราพยายามที่จะดูว่ามันผิดพลาดยังไงหรืออะไรมายังไงก็จะมี ที่นำเข้ามาก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทางกัมพูชากับของทางลาวนะครับซึ่ง เราไปตรวจสอบตัวเลขของทาง กรมศุลแล้วเนี่ย มันจะมีตัวเลขกรมศุล จะออกมาที่ไม่ประมาณล้าน2ล้านตันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตัวความห่าง ข้อแตกต่างระหว่างความต้องการใช้มัน40ล้านตันกับการผลิต30ล้านตันต่างกันอยู่10ล้าน เพราะฉะนั้น ตัวเลขที่ของกรมศุลนี่มันอยู่แค่2ล้านเนี่ยมันจะ8ล้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมัน การควบคุมของรัฐนี่มัน ได้แบบดีสมบูรณ์หรือเปล่านะครับที่ถึงจะมีว่าไอ้ส่วนต่างที่8ล้านตันนี้เข้ามานะครับก็คงจะต้องไปรายงานกับทางกระทรวงพาณิชย์กับหรือไม่ก็คณะกรรมการนโยบายมันสำปะหลังแห่งชาตินี่ให้เข้ามาช่วยดูแลตัวนี้ว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพื่อจะสร้างความสมดุลระหว่าง ความต้องการกับ ผลผลิตที่เราทำได้ขึ้นมาเพราะว่า มันความต้องการเยอะกว่าการผลิตของเรานะครับมัน ตามหลักแล้วมันไม่ควรที่จะราคาลงขนาดนี้ครับ